กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามทางช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ หรือนักสะสมพระเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับที่กำลังศึกษาพระเนื้อผงปูนนะครับไม่ว่าวัดระฆังบางพรหมหรือวัดเกศโยนะครับ หรือวัดอื่นที่สมเด็จพุทธเจ้าโตท่านสร้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้รับชมทางช่อง YouTube นะครับของช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็ นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับถือว่าเป็นพระแท้ที่มีความสวยงามอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้สวยมากนะครับลักษณะเนื้อแบบนี้ผมชอบมากนะครับวัดระฆังเนี่ยเนื้อสวยนะครับ พระองค์นี้ก็ เป็นพระของแฟนพระเครื่องทางบ้านนะครับเป็นพระของพี่ต้นนะครับ เจ้าของพระเขาอยู่นครสวรรค์ นะครับก็ได้ส่งพระมาทางช่อง นะครับพิจารณาแล้วก็ถือโอกาสนำมาบรรยายนะครับ และก็นำมาโปรโมทให้ด้วย นะครับ เจ้าของพระเขาแบ่งปันให้นะครับองค์นี้ราคาไม่แพงนะครับ สามหมื่น บาทนะครับ ท่านใดได้รับชมทางช่อง YouTube นะครับสนใจอยากจะแบ่งปันไปบูชานะครับอยากจะได้ไปเป็นเนื้อครูนะครับก็โทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้นะครับแคปภาพหน้าจอเมื่อท่านได้ดูในคลิปนี้นะครับของช่อง YouTube เนี่ยแคปภาพแล้วก็ส่งมาที่ช่องทางไลน์ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใน ช่อง YouTube นะครับเพื่อนๆคลิกเข้าไปที่โลโก้ของช่องนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปก็จะเห็นแอดไลน์นะครับเพื่อนๆก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็แคปภาพมานะฮะ เขาเปิดอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น บาทนะครับก็โทรมา ต่อรองราคาได้นะครับ เจ้าของพระคนนี้เขาก็คุยง่ายนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็น เนื้อพระที่มีความสวยงามนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูม พุทธศิลป์ทุกอย่างก็ คมชัดนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับพระก็ยังสภาพเดิมสวยงาม ดูความนวลดูความหนึบนุ่มของเนื้อปูนก่อน นะครับ เห็นไหมความแห้งของผิวพระ เป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับนี่คือชั้นแคลไซต์ชั้นปูนสุกนะครับ ละอองปูนสุก เหล่านี้นะครับ ที่คายออกมาพร้อมน้ำนะครับ มางอกทับถมอยู่บน พื้นผิวชั้นบนเนี่ยนะครับ เขาก็จะกลายเป็นผลึกที่แข็งตัวด้วยนะครับเป็นสัดส่วนที่กลายเป็นผลึกแข็งนะครับ เป็นโครงสร้างของชั้นแคลไซต์นะครับ เมื่อเราถ่ายหรือกล้องหรือซูมด้วยกล้องพันเท่านี่นะครับในจุดเหล่านี้เราก็จะเห็นโครงสร้างที่เป็นปุยก้อนเมฆนะครับเป็นผลึกที่แข็งตัวนะครับ ล้างยังไงก็ล้างออกไม่หมดหรอกนะครับพระองค์นี้ผมว่าเจ้าของเดิมเขาน่าจะล้างมาสักรอบแหละนะครับคิดว่าจะล้างคราบเหล่านี้ออกไปหมดนะครับก็ขึ้นมาอีกนะฮะ ความแห้งเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ลักษณะการหดตัวของเนื้อปูน เห็นไหมครับก็เป็นธรรมชาตินะครับมีก่อเกิดรูปแบบความหดเหี่ยวนะครับลักษณะการหดตัวของชั้นปูนนะครับ เราก็จะเห็นริ้วลายการงอกขึ้นมาชัดเจนเห็นไหมครับ โครงสร้างของเนื้อปูนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเขาก็จะก่อเกิดรูปแบบการงอกของชั้นปูนขึ้นมานะครับ ในพระเก่าในพระที่สร้างมาเป็นร้อยกว่าปีเนี่ย ความแห้งความนวลความหนึกนุ่มเป็นธรรมชาติ นะครับชั้นปูนที่งอกก็เห็นได้เด่นชัด นะ เห็นไหมครับงอกขึ้นมาเป็นกระจุกกระแจะนะครับเป็นชั้นๆ เนี่ยเพื่อนดูได้เลยนะครับ ลักษณะการหดตัวนะครับของเส้นสายลายพิมพ์เป็นธรรมชาติเห็นไหมฮะ ความนวลไม่ฉ่ำไม่เปียกนะครับไม่มันวาวสะท้อนแสงจนเกินไป นะครับไม่แข็งแกร่งนะครับจนเกินไปนะครับสำหรับพระแท้นะครับ เห็นไหม เพื่อนดูเส้นสังกติสิ เกิดรูปแบบความบดเหี่ยวเกิดรูปแบบการงอกเห็นไหมของชั้นปูน เนี่ยสัดส่วนที่เป็นปูนสุกนะครับ เราก็จะเห็นนะครับปูนสุกผสมกับปูนดิบนะครับสัดส่วนที่เป็นปูนสุกที่สามารถละลายน้ำได้เขาก็จะขับออกมาพร้อมน้ำนะครับ ค่อยๆระเหยออกมานะครับมาเกาะทับถมอยู่บนผิวพระชั้นบนเนี่ยทำให้เราเห็นลักษณะคราบเหล่านี้นะครับที่ไม่ใช่คราบแป้งรองพิมพ์นะครับ นี่ก็คือลักษณะโครงสร้างของปูนสุกนั่นเองนะครับแคลเซียมไบคาร์บอเนตนะครับที่ละลายกับน้ำแล้วก็ ระเหยออกมานะครับขับออกมาพร้อมน้ำนั่นเองนะ สัดส่วนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นผลึกที่แข็งตัวด้วยนะครับ เราอาจจะล้างหรือขัดถูนะครับ ออกไปบางส่วนนะครับแต่สัดส่วนที่กลายเป็นผลึกแข็งเป็นชั้นแคลไซต์แล้วก็จะล้างไม่ออกนะครับยังไงก็ล้างไม่ออก เห็นเพื่อนดูนะครับความสวยงามเห็นไหมครับนี่คือชั้นปูนดิบนะครับนี่คือเนื้อที่เป็นลักษณะโครงสร้างของเปลือกหอยดิบด้วยนะครับเราจะเห็นริ้วลายที่งอกอยู่ในเนื้อเห็นไหม เนี่ยในพระแท้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เขาจะหนึกนุ่มก็จะเห็นลักษณะการงอกของชั้นปูนนะครับนี่ เห็นไหม แต่ถ้าในพระเก๊ในพระโรงงานไม่มีนะครับไม่มีนะครับผมส่องมาก็เยอะนะครับไม่เห็นลักษณะการงอกของชั้นปูนเลยนะครับส่วนมากก็จะแข็งจะแกร่ง นะครับจะทึบๆไปเลย เพราะว่าอะไรครับเพราะเขาผสมสีไหมครับ จะไม่เป็นลักษณะการงอกของชั้นสีน้ำว่านสีตังงิ้วนะครับเหมือนกับพระแท้นะครับ เห็นไหมครับลักษณะสีสันเขาก็จะมีความหลากหลายนะครับ เห็นเพื่อนดูสิครับเห็นไหม ขาวบ้างเข้มบ้างนะครับอ่อนบ้าง สลับกันไปนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้เจตนาที่จะทำเก๊นะครับก็คือ ปั้นเนื้อปูนมาก้อนหนึ่งเนี่ยเพื่อนต้องเข้าใจนะครับว่ากดพระได้กี่องค์สี่องค์ห้าองค์นะครับ อ่า ไม่ใช่ว่าตั้งใจจะทำมานะครับ ผสมสีลงไปเลยนะครับแล้วนำมากดพระนำไปอบนำไปอัดนะครับ ในการทำพระเกในการทำพระเกก็จะใช้รูปแบบนั้นนะครับ แต่สำหรับพระแท้เนี่ยก็จะเป็นทำธรรมชาตินะครับเข้มบ้างอ่อนบ้างนะครับสลับกันไปมานะครับ แต่ความนวลความหนึกนุ่มของเนื้อปูนนะครับเพื่อนดูสิเห็นไหมครับ ในพระแท้เนี่ยเขาจะไม่มันวาวนะครับก็จะไม่มันเงาสะท้อนแสงแกร่งแข็งเกินไปนะครับเขาจะมีความนวลมีความหนึกนุ่มนะครับอยู่ในเนื้อผงปูนแล้วเราก็จะเห็นริ้วลายการงอกเห็นไหมครับของเนื้อพระเนี่ย เนี่ยเมื่อเราส่องขยายนะครับ แม้แต่ส่องด้วยกล้อง สามสิบ เอ็กซ์ หกสิบ เอ็กซ์ ก็จะเห็นนะครับลักษณะการงอกของชั้นปูนเหล่านี้ นะริ้วลายการงอกที่อยู่ในเนื้อเนี่ย จะเห็นทุกองค์นะครับสำหรับพระแท้นะครับจะเห็นทุกองค์ บางองค์ก็งอกขึ้นมาได้เด่นชัดเราก็ดูง่ายหน่อยนะครับ บางองค์ก็จะเป็นลักษณะของเนื้อปูนดิบนะครับก็จะเป็นโซนเนื้อแกร่ง ชั้นการงอกนะครับในพระวัดระฆังที่แก่ปูนดิบเขาจะงอกริ้วลายที่อยู่ในเนื้อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะริ้วลายที่งอกอยู่ในเนื้อนะครับจะไม่เหมือนลักษณะปูนสุกนะครับปูนสุกก็จะงอกขึ้นมาเป็นกระจุกกระแจะเลยนะครับเราจะเห็นได้เด่นชัดนะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับดูไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับพระแท้ดูง่าย พระแท้ที่มีความสวยงามนะครับเนื้อพระสวยงามมากนะครับเนื้อแบบนี้ถือว่าเป็นพระแท้ที่สวยงาม นะครับ ลักษณะเนื้อหาแบบนี้เนี่ยพระโรงงานทำได้ยากนะครับทำได้ยาก นะครับเพื่อนดูความแห้งสิครับ ลักษณะความปริรานนะครับแห้งปรินะครับเห็นไหม รอยปริต่างๆก็เป็นธรรมชาติ เห็นเพื่อนดูนะครับเห็นไหม เพราะเขาแห้งนะครับ เราสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ มันก็เป็นรูปแบบความเก่าที่เป็นธรรมชาตินะครับสำหรับพระแท้องค์นี้นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับเนื้อพระแบบนี้เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับถ้าท่านมีพระอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะครับทันยุคสมเด็จโตสร้างแน่นะครับ อย่าไปหลงเชื่อพวกเซียนนะครับหลายๆท่านที่นำไปมันดูมันบอกว่าเก๊ทั้งหมด นะครับขี้โม้ทั้งเพ มันก็ดูไม่เป็นนะครับมันดูเป็นแต่ตำหนิ มันก็จดจำแค่พิมพ์กับตำหนินะครับ มาเป็นตัวชี้วัดมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่ได้ เห็นเพื่อนดูนะครับ เนี่ยถ้าเป็นของไอ้ตระกูลท่านะครับไอ้ตระกูลตำหนิตรงนี้ก็จะเป็นตำหนิในพิมพ์อีกนะครับ มันไม่ใช่หรอกนะครับนี่คือการกดและยกขึ้นมาเนื้อปูนมันติดขึ้นมาไม่เต็มนะครับมันก็มีรอยแหว่งรอยว้าวออกไปนะครับ เพราะว่าพระก็กดมือนะครับอย่าลืมไม่ได้ปั๊มนะครับ ไม่ได้ปั๊มเหมือนพระโรงงานนะครับนี่คือพระแท้ที่เขากดมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะการยุบเว้าอะไรต่างๆนะครับยกขึ้นมากดลงไปไม่เต็มพิมพ์เนี่ยนะครับยกขึ้นมาติดไม่เต็มมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเรื่องธรรมชาติของพระแท้ นะ แต่ใจหลักสำคัญโดยรวมทั้งหมดนะครับเราต้องดูที่ความแห้ง ของผิวพระนะครับ จะไม่ชื้นไม่เปียกนะครับ ริ้วลายการงอกของเนื้อปูนเห็นไหมครับลักษณะการหดตัวของเส้นซุ้มต่างๆนะครับ ในพระแท้มันต้องมีนะครับลักษณะการหดตัวของชั้นปูนเนี่ยแล้วก็ก่อเกิดรูปแบบการงอกขึ้นมาเนี่ยนะเห็นไหมครับ เขาก็ต้องมีนะครับ ถึงจะเป็นกายภาพที่สมบูรณ์ของเนื้อผงปูนบะข่อยนะครับที่มีอายุการสร้างมาแล้วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบปีขึ้นไปนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็สร้างเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีมาแล้วนะครับ นับจากสมเด็จพุทธจารย์โตท่านมรณภาพก็เกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่มีพระ ลักษณะเนื้อหานะครับสีสันวรรณะความหมดแห้งนะครับเป็นแบบนี้ ท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าพระของท่านแท้แน่นอนนะครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วแท้สวยงามด้วยนะครับเป็นพระแท้แล้วมีความสวยงาม ของด้าน สีสันวรรณะของเนื้อปูนนะครับเนี่ยมีความนวลมีความหนึกนุ่มนะครับพระแบบนี้ นะ ก็ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่าย ท่านก็ต้องจดจำไว้ด้วยนะครับ ศึกษาเนื้อผงปูนเนี่ย ไปดูด้านหลังนะครับพระแท้ดูง่ายไม่ต้องบรรยายยากนะครับเนี่ยเห็นลักษณะโครงสร้างแบบนี้จะจำไม่ได้เลยนะจดจำให้ติดตานะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็แห้งเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อปูนเราก็จะเห็นลักษณะการงอกเห็นไหม ริ้วลายการงอกที่อยู่ในเนื้อเพื่อนดูสิครับเห็นไหมครับลักษณะการหดตัวแล้วก็งอกขึ้นมานะครับเป็นกระจุกกระแจะเห็นไหมครับ เนี่ยในพระแท้ก็จะงอกริ้วลายที่ละเอียดนะครับจะไม่เหมือนกับของเก๊นะครับของเก๊ก็จะเป็นริ้วลายที่หยาบหยาบนะครับห่างๆใหญ่ๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าก็ทำเก๊ครับก็อาจจะปาดนะครับ แล้วนำไปอบ นะครับแต่สำหรับพระแท้ที่งอกขึ้นมาด้วยกลไกของกาลเวลาเนี่ยเพื่อนดูนะครับริ้วลายการงอกที่อยู่ในเนื้อเนี่ยเขาจะงอกนะครับละเอียดนะครับเกาะกลุ่มกันเป็นกระจุกกระแจะนะครับเนี่ยแล้วในจุดกร่อนต่างๆเพื่อนดูนะครับเห็นไหม เขาจะงอกได้ชัดเจนนะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ เห็นไหม แล้วก็แห้งเป็นธรรมชาติ ไม่แข็งกระด้างเกินไปนะครับไม่แกร่งนะครับเหมือนกับพระที่ปั๊มพระที่อัดนะครับความแห้งก็เป็นธรรมชาติ ความหนึกนุ่มความนวลของเนื้อปูน นะครับเป็นธรรมชาติเนี่ยริ้วลายแบบนี้เพื่อนดูสิครับ เนี่ยรอยปริต่างๆนะครับรอยปริกร่อนเนี่ยก็จะมีลักษณะการงอกของเนื้อปูนด้วย เห็นไหมฮะ เวลาเพื่อนส่องก็ พิจารณาจุดเหล่านี้ด้วยนะครับพิจารจุดพิจารณาลักษณะการงอกในจุดกร่อนด้วยนะครับ เพราะว่าเนื้อปูนนี่สามารถจะงอก ขึ้นมาใหม่ได้นะครับลักษณะการงอกก็จะงอกขึ้นมาใหม่ได้นั่นคือโครงสร้างของแคลเซียมนะครับของเนื้อผงปูน นะครับถ้าเป็นเนื้อดินนี่งอกขึ้นมาไม่ได้แล้วกร่อนไปก็กร่อนไปเลยนะครับเนื้อเหล็กสึกแล้วก็สึกไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับกร่อนไปก็อาจจะงอกขึ้นมาทับถมขึ้นมาได้อีกนะครับนี่คือความ วิเศษของเนื้อผงปูนนะครับนี่คือความ ที่ว่าพระอื่นไม่สามารถที่จะทำได้นะครับมวลสารอย่างอื่นนะครับเช่นเนื้อโลหะเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อชินเนื้อสำริดอะไรต่างๆนะครับหรือเนื้อดิน นะครับไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนเนื้อผงปูนที่เป็นแคลเซียมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับเพื่อนๆก็จดจำลักษณะเนื้อหาไว้นะครับทั้ง ความแห้งนะครับสีสันวรรณะ บางองค์อาจจะเข้มกว่านี้ก็มีบางองค์อาจจะสีอ่อนกว่านี้ก็มีนะครับเพราะว่าพระเขาสร้างเยอะนะครับไม่ได้สร้างอยู่คนเดียวด้วย อย่างเพื่อนดูริ้วลายที่งอกในเนื้อแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับจดจำลักษณะกายภาพแบบนี้เห็นไหมครับก็งอกขึ้นมาเนี่ยกระจุกกระแจะทียิบเลยนะครับ แล้วริ้วลายเหล่านี้งอกละเอียดมากเนี่ยจดจำเนื้อแบบนี้เอาไว้นะครับ จดจำให้ขึ้นใจจดจำให้ติดตานะครับเวลาเพื่อนส่องพระเนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวานะครับตะแคงข้างดูสิครับว่าเนื้อปูนเขางอกนะครับเป็นระเบียบ เป็นธรรมชาติของการวัฒนาการการงอกของชั้นปูนไหมนะครับ ในพระวัดระฆังเนี่ย นะครับเป็นพระที่ไม่ลงกรุเพราะฉะนั้นบางองค์ก็จะงอกริ้วลายละเอียดนะครับ มันก็ต้องส่องและพิจารณาดูให้ดี ถ้าเป็นพระโซนปูนดิบนะครับเนื้อปูนดิบเขาจะงอกริ้วลายอยู่ในเนื้อนะครับจะไม่เหมือนพระที่แก่ปูนสุกนะครับปูนสุกก็จะงอกขึ้นมา เป็นกระจุกกระแจะนะครับเป็นผดเป็นไข่ไข่ใหญ่เลยนะครับ จะทำให้เราเห็นได้ง่ายนะครับ นะเพื่อนๆก็จดจำเอาไว้นะครับสำหรับพระแท้ดูง่ายองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมวัดระฆังนะครับท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่สวยงามอีกหนึ่งองค์นะครับ โอเคครับวันนี้ก็นำพระสมเด็จนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ มาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับพระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนทุกท่านช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ช่วงนี้นะครับเสียงใจแหบไปหน่อยนะครับก็บรรยายได้ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับไม่ได้อ่าเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็แค่สิบกว่านาทีนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดมากพูดมากเยอะแล้วก็เจ็บคอขึ้นมาอีกนะครับผมก็บรรยายสักคลิปหนึ่งสิบห้านาที ยี่สิบนาทีนะครับ สำหรับพระแท้ที่ดูง่ายไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับ เมื่อเห็น เมื่อเห็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆก็เข้าใจได้เลยนะครับว่าธรรมชาติความเก่าที่มีความสวยงามนะครับ ที่ดูง่ายนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ กราบสวัสดีครับ